ประมาณเนี้ย 47,000 48,000มึงดูทอง10 บาท 40,000เอากูตีไป 48,000คูณ ไม่ใช่ 48,000 48,000ตอนนั้นซื้อ 48,000 48,000วันนี้ 58,200 ลบ 48,000ส่วนต่างนะวันนี้ 10,200นั่นหมายความว่ากำไรที่กูได้ถ้ากูมี10 บาทคูณ10กูจะได้กำไรแสนกับอีก 2,000 บาท มึงดูกำไรดิ โห หูเลยอ่ะแบบเสียดายอ่ะโอ้ย คนมันจะไม่ได้เนาะมันมีวาสนาน่ะนะ ซื้อสินค้าในตะกร้าที่จะน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูแต่ว่ามันจะได้กำไรแบบเป็นกอบเป็นกำอ่ะมันต้องซื้อสัก 20-30 บาทขึ้นไปมึงจะเห็นตัวเงินชัดเจน ถ้ามึงซื้อน้อยมันเห็นเงินไม่ชัดหรอกถ้าจะเล่นทองอะนะมึงต้องมีเงินเย็น เงินเย็นหมายถึงเงินสดกองไว้เยอะๆอะ ที่มึงแบบมีแบบเป็นหลายล้านอะมีที2 ล้าน3 ล้าน5 ล้าน10 ล้านอะไรเงี้ยถ้ามึงมีเงินอย่างนี้นะมึงเอาไปเก็บทองคำ เวลาทองขึ้นปุ๊บมึงขายทิ้งนะแป๊บเดียวมึงได้เงินเลยส่วนต่างมึงได้เงินสดมาแล้ว แล้วเวลาทองลงไปซื้อเพิ่มหรือว่ามีแนวโน้มจะเพิ่มจะซื้ออีกมึงจึงซื้อเลย ซื้อแล้วเก็บโอ้โหมันจะยิ่งได้เยอะเนี่ยมึงดูดิถ้าณวันนั้นมาจนถึงวันนี้ได้เท่าไหร่แล้วอะ เมื่อไหร่จะขายหมดขายอะไรหมด หมดซื้อตอน 20,000 คำถามคือ 20,000 มึงยังอยู่หรือเปล่าทองมึงอะตอนเนี้ย 20,000 ยังอยู่หรือเปล่าเติงอะทองเนี้ยตอนเนี้ยทองมึงเนี่ยยังอยู่ไหม ทองคำซื้อปุ๊บราคาลงปั๊บ ไม่จริงอะตอนกูลงตอนนั้นกูก็ได้กำไรนะตอนที่กูซื้อทองอะกูซื้อมาแค่อาทิตย์เดียว แล้วกูขายทองในวันนั้นวันนั้นกูได้กำไรเลย 50,000 บาท แค่อาทิตย์เดียว กูซื้อเก็บไว้อะกูกะว่ากูจะเก็บทองไว้นิ่งๆไม่เอาไปทำอะไร กูซื้อมาตอนนั้น10 บาท กูได้กำไรไม่ถึง 50,000 ประมาณ 40,000 ประมาณเนี้ยเกือบ 40,000 หรือ 40,000 นิดๆเนี่ยไม่แน่ใจกูได้กำไรเลย ไม่มีลง มีแต่ขึ้น และทองยิ่งลงปุ๊บมึงยิ่งขายมึงยิ่งได้ ซื้อตอนทองลงนะเวลาทองขึ้นขายจะได้แล้วเวลาทองลงลงไม่นานเดี๋ยวมันก็ขึ้นมึงดูดิระยะเวลากี่เดือน เพิ่มมา 58,200 กี่เดือน ไม่กี่เดือนเองนิดเดียวเองเดือน2 เดือน3 เดือนเนี่ยช่วงระยะเวลาประมาณเนี้ยแป๊บเดียวมึงดูดิ 58,200 แล้วว่ะ เอาทุกคนอย่าลืมกดซื้อของในตะกร้านะจ๊ะน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้าสับปะรดอบแห้งมาม่วงแพ้หมูทอดแดดเดียวทอดแล้วพร้อมทานในตะกร้านะจ๊ะ ทองอะซื้อมีแต่ขึ้นลงนะมันลงไม่เยอะหรอกเดี๋ยวมันก็ดีดตัวขึ้นมึงจำไว้เลยทองไม่มีธงไม่มีทางลงถึงหลักหมื่น ไม่มีทาง ไม่มีทางตัวเลขแบบมึงซื้อมา 40,000 จะย้อนกลับไป 30,000 เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้มึงไปดูสเกลสถิติทองคำย้อนหลัง20 ปีได้เลย ไม่มีเลยมีแต่ขึ้นอย่างเดียวไม่มีลง แต่ปัญหาคือตอนนี้มึงมีปัญญาซื้อไหม นักวิเคราะห์หลายคนอาจจะเป็นภาวะทางสบู่แตกของทองคำครับก็อาจจะเป็นไปได้ อาจจะเป็นไปได้แต่มึงจำไว้นะ ทองคำคือสิ่งเดียวที่จะยังอยู่ในโลกนี้จำคำนี้ไว้ดีนะ ทองคำเป็นสิ่งเดียวที่มีมูลค่าที่สุดเมื่อทุกอย่างไม่มีมูลค่า สิ่งที่มีคุณค่าที่สุดยังคงเป็นทองคำ และไม่มีใครล้มทองคำได้ อะไรจะแตกทองคำไม่มีวันแตก เพราะทุกประเทศประกันด้วยทองคำไม่ว่าอะไรจะล้มไม่มีวันที่จะทำให้ทองคำล้มได้ นักวิเคราะห์จะวิเคราะห์อะไรกันแค่ไหนก็ตามแต่ไม่มีวันล้มมูลค่าของทองคำลงได้ จำไว้ สงครามโลกจะมีกี่ครั้งสิ่งที่มีมูลค่าที่สุดยังคงเป็นทองคำทุกครั้ง และเป็นสิ่งประกันแต่ละประเทศในการกู้ยืมเงินแต่ละประเทศ ใครมีทองคำประกันมากมีโอกาสในการกู้เงินได้มาก เขาใช้ทุนทรัพย์ของทองคำเป็นหลักประกัน ดังนั้นไม่มีคำว่าล่ม จะวิเคราะห์ยังไงก็แล้วแต่ ไม่มีทางกับราคาทองคำเป็นไปไม่ได้ ค่าเงินลดขึ้น ได้ตลอดเวลาสวิงตัวแต่ทองขึ้นลงก็ไม่มากแต่ขึ้นมาก แล้วเวลาถีบตัวการถีบตัวนี้เป็นสัญญาณอย่างหนึ่งว่าจะเป็นการถีบตัวที่จะไม่ลดลงไปสู่จุดเดิมอีกแล้ว มันมีสองนัยยะนะคนเล่นทองคำก็จะรู้ดี เงินเฟ้อแต่ทองไม่เฟ้อนะจ๊ะกูบอกก่อนทองมีมูลค่ากลางเสมอ จำไว้ ถูกต้องทองคำคือทรัพย์สินที่ปลอดภัยที่สุดแล้วไม่มีอะไรปลอดภัยกว่าทองคำ น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้ะสับปะรดอบแห้งมาโม่อบแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดแล้วพร้อมทานในตะกร้านะจ๊ะทุกคนตอนนี้ยังมีส่วนลด 10% ทุกอย่างยังมีส่วนลด 10% นะจ๊ะรีบกดซื้อในตะกร้าก่อนเลยทุกอย่างมีส่วนลด 10% ทุกอย่างมีส่วนลด 10% กดในตะกร้าเลยจ้าเร็ว ช่วงเนี้ยมันกำลังถีบตัวขึ้นแล้วมึงดูมันขึ้นแต่ละวันนะวันละพันวันละ800มันขึ้นเยอะมากการขยับตัวของราคาทอง เพราะฉะนั้นถ้ามึงคาดการณ์เผื่อวาสนามึงดีมึงซื้อตอนนี้พรุ่งนี้ราคาขึ้นพรุ่งนี้ราคาขึ้นถ้ามึงคำนวณได้หลักแสนมึงขายทิ้งเลย เก็บเงินสดแล้วรอดูระยะสักพักหนึ่ง ถ้าราคามันนิ่งมึงซื้อใหม่แล้วราคาขยับอีกขายเอาเงินส่วนต่างมาเก็บไว้ นี่เลยวิธีการ กูทำมาแล้วแล้วกูได้กำไรมาแล้วด้วย อย่าพิมพ์ซ้ำ ถ้าพิมพ์ซ้ำกูถีบออกนะ ใช่ถูกต้องปัญหาเดียวที่เป็นปัญหาคือเอาเงินที่ไหนมาซื้อนั่นแหละเป็นปัญหาที่สุด เงินจากไหนจ้า นั่นแหละปัญหา มี30 บาทยังไม่กล้าขายรออีกนิด โหถ้า30 บาทซื้อมาก่อนหน้านี้วันนี้ได้กำไรเป็นแสนหลายแสนแล้วเนี่ย ถ้าซื้อตอนช่วง50,000อย่างเงี้ยมึงได้กำไรเป็นแสนแล้วได้กำไรหลายแสนแล้ว ตั้ง800อ่ะ ใช่ป่ะบาทละ8บาทบาทละ800อ่ะเฮ้ยบาทเท่าไหร่วะ ตอนนี้มัน58,000บาทละ8,000ถ้ามึงซื้อตอน50,000ตอนนี้ปะ58,000อ่ะบาทละ8,000น่ะ ไม่ใช่หลายแสนดิ160,000นะได้กำไรตั้ง160,000เลยนะ ไม่ธรรมดานะจ๊ะบอกเลย ช่วยซื้อสินค้าด้วยจ้า สงครามจบทองลงมันลงไม่เยอะหรอก สงครามไม่ได้เพิ่งมีครั้งแรกหลายประเทศก็มีสงคราม ทองคำผันผวนไม่ใช่เพราะประเทศไทยนะให้เข้าใจใหม่ทองมันมีราคาโลกความผันผวนในประเทศไม่ค่อยกระทบกับราคาทองในบ้านนะ น้อยมาก เพราะมันมีราคาจางคนกำหนดราคาทองคือใครเอ่ยอเมริกานะจ๊ะไม่ใช่ไทยนะจ๊ะ ตลาดทองคำเราขึ้นอยู่กับตลาดทองคำโลกนะจ๊ะตลาดทองคำโลกคือใครสหรัฐอเมริกา ยังไงก็ขึ้นแต่ตอนนี้มึงตักตวงได้มึงได้100,000เปล่าๆไม่เอาเหรอสมมุติคนที่มีตังซื้อทองนะ สมมุติถ้ามึงซื้อวันนี้ ในราคา58,200วันนี้มึงซื้อในราคา58,200วันนี้นะวันหน้ามึงได้60,000 มึงได้ส่วนต่างบาทละ 18,000 เอ้ยได้ส่วนต่าง บาทละ 1,800 กูบวกถูกปะเนี่ย บาทละ 1,800 มึงมี20 บาท มึงได้ละ 36,000เห็นป่ะ มึงได้เท่าไหร่อ่ะกำไรแล้วนะล่ะกำไรล้วนๆเลยนะได้เปล่าๆเลยนะ อันนี้แล้วแต่นะแล้วแต่กูแค่แนะนำเฉยๆ แต่ใครมองว่าอุ้ยกำไรน้อยก็ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ แต่อันเนี้ยมันเหมาะสำหรับคนมีเงินมีทองคำเยอะๆเหมาะสำหรับคนมี ทองคำแบบ20 บาท30 บาทอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันเหมาะสำหรับคนที่มีจำนวนมากๆแบบนั้น ถ้ามีไม่เยอะอะไม่เหมาะหรอก ไม่เหมาะมึงขายได้กำไร 1,800 อย่างเงี้ยไม่คุ้มมึงมีบาทเดียวอย่างเงี้ยขายได้กำไร 1,800 เห็นป่ะไม่คุ้ม ช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้า สับปะรดอบแห้งมาโม่แม่หมูทอดเดียวทอดแล้วพร้อมทานในตะกร้าเลยจ้า ร้านทองปิดไปเยอะแน่นอนแหละร้านทองต้องปิดอยู่แล้วเพราะมันได้รับผลกระทบกับทองคำรูปพรรณจำไว้นะ ราคาทองขึ้นเมื่อไหร่ ใครขายทองคำรูปพรรณจะได้รับผลกระทบเท่านั้น บอกเลยเพราะอะไรก็ทองรูปพรรณมันอยู่ได้เพราะค่ากำเนิด ใครจะมีปัญญาซื้อทองมาใส่เล่นราคาขนาดนั้นแล้วเวลาขายก็ขาดทุน เพราะฉะนั้นไม่มีใครซื้อหรอกไม่มีปัญญามันแพงเกินไปเครื่องประดับราคาสูงเกินไปไม่มีใครซื้อ เพราะคนซื้อแต่ทองคำแท่งขายแล้วไม่ขาดทุนขายแล้วได้กำไร กูจะบอกให้สมมุติมึงขายทองมึงซื้อทองคำมา ทองรูปพรรณวันนี้ ราคาทองคำแท่ง 58,200 แต่เวลามึงซื้อทองคำรูปพรรณมึงซื้อ 60,000 นะจ๊ะ กูบอกก่อน มึงซื้อราคา 60,000 แต่เวลามึงเอา 60,000 ไปขายมึงไม่ได้ 60,000 นะจ๊ะ มึงลบไปเลยอี 1,800 กว่าบาทอี 1,800 ที่มึงขายส่วนต่างมาไปค่ากำเนิดหักทิ้ง แล้วรูปพรรณรับซื้อคืนต่ำกว่าราคาทองคำแท่ง สมมติราคาทองคำแท่งณวันนี้ ขายราคาป้ายราคาขายออก 58,200ราคารับซื้อ 58,100 นะจ๊ะหัก100 บาท อันนี้ทองคำแท่งนะ ทองคำรูปพรรณเขาจะกำหนดราคาต่ำลงมาอีก สมมติรูปพรรณรับซื้อคืนทองแท่ง 58,100 แต่รูปพรรณเขาจะรับซื้อมึงคืนแค่ 50,500 สมมติมึงโดนหักไปอีก มีแต่ขาดทุนกับขาดทุนจ้ะ ทองขึ้นไปไหนตัวไหนมึงยังไม่ได้กำไรเลยถ้ามึงซื้อรูปพรรณหรือขายรูปพรรณ ยกเว้นมึงเก็บไว้นานๆอ่ะเช่นรูปพรรณมึงซื้อตั้งแต่ตอน 50,000 อย่างเงี้ย แล้วมึงไปขายตอน 65,000 อย่างเงี้ยอันเนี้ยมึงได้กำไร ไม่ขาดทุน คำนวณดีนะมันต้องมีส่วนต่างอย่างน้อยเสีย3,000 ถึง 4,000 มึงถึงจะได้กำไร กูนี่ขายทองมาก่อน ก็กูเคยเป็นร้านกูเคยทำงานร้านทองมาก่อนทำไมกูจะไม่รู้ล่ะ กูทำงานมาตั้ง5 ปี แล้วกูจะบอกให้ร้านทองที่ขึ้นชื่อว่าทองเอทองเออะ ที่เขาเรียกว่าทองเอมึงรู้ว่าทองอะไร วันนี้มึงเอาทองใหม่ที่มึงซื้อมาได้ประมาณเดือนเดียวอะแล้วทองมึงยังไม่เปิดแป้งไม่อะไรมึงทำรักษาความสะอาดดีมากวันหนึ่งมึงเอาทองเส้นนี้ไปขาย เขาไม่หลอมทองมึงนะกูบอกให้เพราะอะไรเขาจะใช้น้ำยาหรือใช้ตะไบในตะไบทองมึง หรือใช้น้ำยาเนี่ยหยอดลงไปเพื่อเห็นว่าข้างในเนี่ยเนื้อทองมันยังอยู่เขาแล้วเป็นทองแท้ดูยี่ห้อเทเดี๋ยวดูยี่ห้อทองว่านิ่มซี่เสงไหมเจกฮุยไหมอย่างเงี้ยร้านทองที่เป็นร้านส่งอ่ะ เขาจะดูยี่ห้อทองเลยแล้วมันเป็นภาษาจีนมันตีอยู่ที่ตัวทอง เวลาเขารับซื้อมึงเขาจะรับซื้อมึงในราคาถูกแล้วเขาเอาไปใส่ป้ายใหม่แขวนขายเอาทองไปล้าง เอาน้ำยาล้างให้สะอาดทำเหมือนทองใหม่เลยชุบและย้อมแมวขาย เวลาที่เขาบอกว่าลดค่ากำเนิด 80% มึงรู้ไหมเขาขายทองอะไรให้มึงทองมือสอง แต่มันก็คือทองไงมึงแต่เป็นทองที่เขาใส่แล้วเอามาล้างแล้วเอาไปแขวนป้ายขายใหม่ นี่เขาทำกันอย่างนี้จ้าแต่ถ้าทองมึงเก่าถูรูถูกกลางแป้งเต็มไปหมดเขาจะหลอมเผาไฟเลย ถ้าทองมึงถูกเผาไฟแสดงว่าทองมึงจะไม่ได้เอาไปขาย ถ้าทองมึงไม่ถูกเผาไฟใส่ซองเก็บ แล้วจ่ายเงินมึงแสดงว่าทองมึงกำลังจะเอาไปถูกไปขาย เอาไปขายต่อร้านไม่ต้องเสียค่ากำเนิดได้กำไรเยอะมาก ดังนั้นเวลาร้านทองจัดโปรโมชั่นหรือขายกำไรแล้วจัดโปรลดแพงๆเขาจะไม่เอาทองใหม่มาขายมึงเพราะเขาเสียค่ากำเนิดหรือค่าแรง แต่ไอ้ทองใหม่ที่เขาซื้อมาคือรับซื้อมาเป็นทองมือสองแต่เอามาล้างใหม่ให้เหมือนเดิมน้ำหนักทองเท่าเดิมแต่ผ่านการใช้งานมาแล้วแค่เอามาล้างใหม่เขาจะขายมึงลดค่ากำเนิดเยอะเท่าไหร่ก็ได้เพราะอะไรเขาไม่เสียค่าแรงเพราะเขาซื้อมาจากมึงราคาถูก ไอ้ส่วนที่จัดโปรแพงๆให้มึงได้แล้วมึงบอกอุ้ยลดแพงลดถูกจังเลยค่ากำเนิดลดมากนี่จ้ะ เขาเรียกว่าทองเนี่ยที่ซื้อมามือสองแล้วเอาไปล้างใหม่มาขายมึง แต่น้ำหนักทองเหมือนเดิม แต่กูบอกเลยซื้อทองคำรูปพรรณยังไงก็ขาดทุนสู้ทองคำแท่งไม่ได้มึงใส่ทองรูปพรรณมึงเดินออกไปปุ๊บค่ากำเนิดที่มึงเสียไปสมมติมึงเสียค่ากำเนิด 2,500 จากราคาทอง จ่ายเพิ่มอีก 2,500 เป็นค่ากำเนิดของร้าน มึงกลับมาขายอี 2,500 ตัดทิ้งเลยมึงเสียไปฟรีๆแค่มึงซื้อออกไปชั่วโมงเดียวกลับเข้ามาร้านทอง 2,500 เขวี้ยงทิ้งเลยจ้ะแล้วมึงจะได้ราคาต่ำมึงขาดทุนทันทีในการซื้อทองในขณะนั้น ทองคำแท่งมึงเดินออกไปราคาทองขึ้นมึงกลับมาขายมึงได้กำไร ทองคำรูปพรรณทองขึ้นมึงเดินกลับมาขายจะขึ้นขนาดไหนมึงก็ยังขาดทุน เพราะมึงจ่ายค่ากำเนิดไปตั้ง 2,500 ไม่มีทางเลยที่วันเดียวจะทองคำแท่งขึ้นถึง 2,500 ยากมาก แต่มึงจ่ายค่ากำเนิดไปแล้วเมื่อกี้ 2,500 จบเรียบร้อย กิ๊กกิ้วเลยกูบอกเลย เร็วจ้าช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้าแล้วร้านทองบางร้านนะกูจะบอกให้ว่าเอาเปรียบผู้บริโภคมาก ขายราคาต่ำรับซื้อราคาทองต่ำกว่าป้าย โดยเฉพาะทองที่แบบไม่ค่อยมียี่ห้ออย่างเงี้ยหายี่ห้อไม่เจอไปซื้อมาจากไหนไม่รู้แต่มีมูลค่าทองอยู่อย่างเงี้ย มันประเมินราคาให้มึงก่อนเผาว่าต่ำมากมันไม่สนใจหรอกน้ำหนักเท่าไหร่ อันนี้บางร้านนะกูบอกให้เอาเปรียบสุดๆขายร้านมันให้ 3,000 ไปขายร้านหนึ่งได้ 8,000 ได้ 10,000 อย่างเงี้ยเอาเปรียบนะกูจะบอกให้ร้านทองบางร้านนะมีสันดานแบบนี้เอาเปรียบผู้บริโภคน่าจะเอาตำรวจไปลากคอมันเข้าตาราง เร็วจ้าทุกคน ช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้าสับปะรดแห้งมะม่วงแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดแล้วพร้อมทานในตะกร้าเลยจ้า ซื้อร้านไหนขายร้านนั้นโดยมากจะเป็นอย่างนั้นแต่สำหรับทองไม่จำเป็นต้องซื้อร้านไหนขายร้านนั้นก็ได้ ถ้าทองมึงเป็นทองที่ผลิตมาจากร้านส่ง ขายร้านไหนก็ได้ราคาถ้าร้านนั้นมีคุณภาพนะ แต่ถ้าสมมุติมึงซื้อจากร้านทองที่เขาไม่ได้รับจากร้านส่งเขาผลิตเอง เช่นร้านทองออโรราเขาจะผลิตทองของเขาเอง แต่ร้านทองบางร้านจะซื้อทองจากร้านส่งเยาวราช ไอ้พวกเนี้ยมียี่ห้อขายยังไงก็ได้ราคาแต่ร้านทองที่ผลิตเองอย่างบางร้านอย่างเงี้ย เขาจะต้องขายร้านเขาไปขายร้านอื่นเขาจะให้ราคาถูกเพราะอะไรเพราะไม่มียี่ห้อจากเยาวราช ดังนั้นทองที่คนให้ความสำคัญมากที่สุดคือทองจากเยาวราช ทองจากเยาวราช ไม่ใช่แค่ฮั่วเซ่งเฮง ฮั่วเซ่งเฮงเป็นทองร้านใหญ่เฉยๆ แต่ก็ต้องมียี่ห้อทองเหมือนกัน ยี่ห้อทองอย่างที่อาจารย์บอกไปแล้ว พวกเจ๊กฮุย พวกนิ่มซี่ พวกอะไรนะ ไม่ใช่นิ่มซี่เสียง นิ่มซี่เสียงมาร้านไอ้นี่ ส่งขนส่ง เจ๊กฮุย อะไรไม่รู้ เมื่อก่อนกูเคยท่องอยู่ กูลืมไปหมดแล้ว ยี่ห้อทองเยาวราชอะ ในเยาวราชเลยนะ ที่เป็นร้านส่งแต่ดั้งแต่เดิมเขาผลิตทองแล้วก็ตีตา แล้วก็ส่ง ทองที่ดีที่สุดมีคุณภาพที่สุดคือทองเยาวราช เยาวราชจริงๆนะมึง แล้วเขาตีตายี่ห้อมาเลยว่ายี่ห้อไหนบ้าง ที่รับซื้อได้ราคาดีราคาถูก อย่างนี้ ฮั่วเซ่งเฮงเป็นร้านส่งไง เขาเป็นร้านส่งขายที่ไหนก็ได้ราคา ไม่จำเป็นต้องไปขายที่เขาก็ได้ แล้วเขาเป็นร้านใหญ่ ไม่ ร้านส่งไม่ใช่ร้านปลีก อย่างฮั่วเซ่งเฮงก็ยังเป็นร้านปลีก แต่เขาก็มีร้านส่งของเขา นึกออกป่ะ แต่ขายหน้าร้านเรียกว่าฮั่วเซ่งเฮงนี่ว่าขายปลีก แม่ทองใบ เยาวราช กรุงเทพ ออโรรา บางกอกโก อะไรอะ เยาวราชอะไรต่างๆนานาที่ต่อท้ายด้วยเยาวราชสารพัดชื่ออะ พวกเนี้ยเขาจะไปรับซื้อทองจากเยาวราช แล้วเอามาเพื่อขายที่ร้านของเขา เนี่ยเขาเรียกว่าทองเยาวราช พวกนี้ร้านขายปลีกหมด แต่ร้านบางร้านเขาขายส่งด้วย ร้านใหญ่ๆ บางร้านเขาผลิตเอง อย่างบางกอกโกอย่างเงี้ย เขาก็ทำร้านส่งของเขา เขาก็ทำร้านส่งเขา แต่เขามาตั้งร้านขายปลีก ชื่อว่าบางกอกโก แต่ร้านจริงๆ เขาเรียกว่าร้านอะไรวะ จำไม่ได้แล้วว่าที่ร้านส่งเขาอะ เขาจะมีร้านส่งของเขา กูจำยี่ห้อไม่ได้ เมื่อก่อนกูท่องได้ เดี๋ยวนี้ท่องไม่ได้ ลืม มันจะมีชื่อเป็นภาษาจีนเลย แล้วคนที่ขายทองอะต้องจำภาษาจีนตัวนี้ให้ได้ ถ้าไม่ได้ก็ต้องมาเปิดกระดาษดูว่าไอ้ตัวอักษรจอจีนเนี่ยใช่ชื่อนี้ไหม ต้องตรวจสอบให้ชัด ไม่งั้นอีพนักงานน่ะเป็นคนรับผิดชอบ ไม่มีใครรับผิดชอบให้นะจ๊ะ